ในยุคที่นักเรียนยังต้องเรียนออนไลน์อยู่กับบ้านนะครูก็ต้องทำหน้าที่ในการสอนจากบ้านเหมือนกัน แต่ว่ามันเกิดประเด็นดราม่าเรื่องของครูและก็นักเรียนหลายเรื่องมากพี่ถึกในช่วงสถานการณ์แบบนี้เนี่ยปัญหาครูที่มันเกิดขึ้นในช่วงนี้เนี่ยพี่ถึกวิเคราะห์ว่าเกิดจากอะไร
ที่กล้อนผม
เกิดจาก
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นวัฒนธรรมที่มันเป็นวัฒนธรรมอำนาจใช่ไหมฮะอย่างที่ เราพูดกันมานั่นแหละว่าคือครูเนี่ย แต่ว่าในวัฒนธรรมอำนาจเนี่ยมันแฝงไว้ด้วยวัฒนธรรมที่
ครับ
มีข้อคิดว่าตัวเองมีบุญคุณ
อืม
แล้วก็คิดว่านักเรียนต้องสำนึกบุญคุณซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็มีแต่หมายถึงว่า ไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ยมันก็คือว่า ถ้าคิดว่า ครูเนี่ยใช่ไหมถ้าคิดว่าครูเนี่ย มีบุญคุณจริงๆเนี่ย ครูเนี่ยก็ควรจะมีความเมตตากับเด็กไม่ใช่แบบ
อืม
อะไรอ่ะ คิดว่าตัวเองเนี่ยลงโทษเด็กแล้วมันคือการลงโทษเด็กแล้วมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้ดีขึ้นใช่ไหมมันไม่ใช่ คือแม้ว่าวิถีไหนก็ตามเนี่ยมันไม่ว่าจะเป็นวิถีไหนก็ตามการลงโทษเด็กแบบไอ้การกล้อนผมอะไรต่างๆนี้นะฮะ
อืม
มันไม่ใช่เรื่องที่ถูกมันไม่ใช่เรื่องที่ถูกแน่ๆแล้วจะมาอ้างว่าครูเนี่ย ห่วงใยเด็กต่างๆเนี่ยคือถ้าอย่างนั้นก็คือครูคนนั้นก็คิดผิด แล้วมันเป็นวิถีที่สอนกันมาตลอดแล้วก็ค่อนข้างจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆรุนแรงขึ้นเรื่อยๆตราบเท่าที่ครูก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยสูญเสียอำนาจในการควบคุมเด็ก เพราะเด็กสมัยใหม่เนี่ยก็ค่อนข้างจะ วิพากษ์วิจารณ์เยอะใช่ไหมแล้วอย่างไอ้เรื่องพอครูกล้อนผมเด็กเนี่ยมันเป็นดราม่าในสังคม
ครับ
มันเป็นปัจจุบันมันอยู่ในโลกออนไลน์ซึ่งมันแพร่ไปเยอะแล้วมันไม่ใช่ว่าครูปิดเรื่องอยู่ในโรงเรียนตัวเองได้พอมันแพร่ไปเยอะเนี่ยสังคมก็รุมวิพากษ์วิจารณ์รุมวิพากษ์วิจารณ์นะ
อืม
ก็เลยเป็นมันก็เลยแบบเป็นเรื่องที่นะมันก็คือ ครูเนี่ยควรจะมีท่าทียังไงกับเรื่องนี้ใช่ไหมฮะ ปัญหาเนี่ยที่ผมดูเนี่ยคือ ผู้บริหารโรงเรียน มัธยมใช่ไหม ออกมาวิวาทะกับคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศร
ครับ
พรรคก้าวไกล บอกว่าให้ถอนคำพูด คือคุณวิโรจน์เนี่ยเขาแถลงข่าวแล้วบอกว่าพฤติกรรมดังกล่าวเป็นการละเมิดสิทธิเด็กควรลาออกจากความเป็นครูควรเรียกตัวเองว่าอาชญากร
คือไปเปรียบครูว่าเป็นอาชญากร ถูกไหมฮะไปทำก้อนผลเด็กโดยที่เด็กไม่ยินยอมเป็นการละเมิดสิทธิ์อย่างเงี้ยฮะ
แล้วทีนี้ แล้วครูก็บอกว่า สมาคมเนี่ยบอกว่าพฤติการของครูดังกล่าวผิดสมควรได้รับโทษของทางราชการ
ครับ
แต่จากการตรวจสอบครูดังกล่าวเป็นผู้มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่อย่างยิ่งห่วงใยใส่ใจนักเรียนตั้งใจมากให้นักเรียนมีวินัย ไม่ปรากฏว่าครูดังกล่าวเป็นโรคจิตไปทำร้ายนักเรียนนายวิโรจน์กล่าวหาครูเป็นการกระทำที่รุนแรงใช้อารมณ์ไม่เหมาะสมกับการเป็นกรรมาธิการ ดูหมิ่นเหยียดหยามครูที่ต้องการให้นักเรียนมีวินัย
ครับ
ถ้าไม่ถอนคำพูดจะไม่สนับสนุนกิจกรรมของพรรคก้าวไกล บอยคอตเลยนะ คุณวิโรจน์แกก็ไม่ถอน
อืม
เนี่ยคุณวิโรจน์ก็ไม่ถอน ถ้าถอนจุดยืนในการปกป้องไม่ให้เด็กถูกคุกคามเนี่ยและถูกกระทำทารุณกรรมตามมาตรา 26 พรบคุ้มครองเด็กนะ
ครับ
ถ้าต้องยอมให้เพื่อนครูที่ดีอีกหลายคนและวิชาชีพครูต้องมัวหมองไปกับการกระทำของครูที่ผิดจรรยาบรรณเพียงไม่กี่คนจะพูดเรื่องการศึกษาไทยก้าวหน้าไม่ได้อีกต่อไป และเชื่อว่าครูส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วย กับการกระทำของครูไม่กี่คน
อืม
อันนี้คือคุณวิโรจน์ใช่ไหมฮะ สมาคมโดยคุณรัชชัยสอนสุวรรณนายกสมาคมก็กะโต้กลับมาอีกบอกว่า ก็โพสต์ตอบโต้ว่าใช่ไหม พอไม่ถอนนี่ก็บอกว่า ให้สังคมตัดสินเองนะ
คิดเอาเองให้สังคมคิด
ให้สังคมตัดสินเองว่าจิตใครต่ำใครสูง พวกเราทำได้อย่างมากว่า จำชื่อคุณวิโรจน์ให้แม่นก็เพียงพอแล้วใช่ไหมแล้วก็ คำว่าอาชญากรเป็นคำประมาทที่เจ็บปวดนะ พวกเราอย่าทำอะไรให้ผิดพลาดอีกไม่ฉะนั้นคำประณามจากนักการเมืองอาจจะหนักกว่านี้อีกอย่าไปตอบโต้อะไรด้วยความ ที่ไม่สุภาพไม่หยาบคาย ประเด็นก็คือว่า ในมุมหนึ่งเนี่ยผมก็คิดว่า คุณวิโรจน์ใช้คำว่าอาชญากรมันก็อาจจะมีความรู้สึกว่ามันกระทบกระเทือนจิตใจกันมากไปสำหรับครูบางคนส่วนหนึ่งนะ แต่ผมดูท่าทีของครูแล้ว ผมก็คิดว่าสมาคมเนี่ยเขาแบบ คือ พอขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เขาบอกว่าพฤติกรรมผิดแต่ก็บอกว่ารับผิดชอบต่อหน้าที่อย่างยิ่งห่วงใยใส่ใจนักเรียนตั้งใจมากให้นักเรียนมีวินัย อันเนี้ย ผมเห็นครูที่มีปัญหากับเด็กเนี่ย ก็เป็นอย่างนี้มาตลอดอ่ะก็มักจะพูดกันอย่างนี้ตลอดคือถ้าพูดกันอย่างนี้ตลอดเนี่ยไม่ได้ฮะ คือถ้าสมาคมออกมาท่าทีอีกอย่าง คนยังจะชื่นชมมากกว่านี้คืออาจจะบอกว่าหมายถึงว่าพฤติกรรมอย่างนี้ของครูเนี่ยมีปัญหาอย่างไรแล้วก็หมายถึงว่าครูด้วยกันเนี่ยต้องเตือนด้วยฐานะครูด้วยกันว่าอย่าคิดว่าตัวเองเป็นผู้มีบุญคุณแล้ว ใช้อำนาจเนี่ยใช้อำนาจที่บังคับเด็ก
ครับ
การคิดว่าตัวเองมีบุญคุณการคิดว่าตัวเองเป็นแบบคล้ายๆกับว่า เนี่ย รับผิดชอบแต่หน้าที่ห่วงใยใส่ใจอะไรต่างๆเนี่ย ซึ่งผมคิดว่าอันนี้ มันเป็นอย่างนี้แหละ ครูทุกคนที่มีปัญหากับเด็กชอบอ้างอย่างนี้ แต่มันเป็นเรื่องสำนึกของครูอะ สำนึกของครูคุณเข้าใจเปล่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยวิธีการสอนหรือว่าความคิดความเป็นครูครูที่ดีๆครูที่เก่งๆเนี่ย เขาไม่ได้สอนเด็กอย่างนี้ เขาไม่ได้คิดว่าไอ้การที่คุณจะไปกล้อนผมเด็กให้มันแหว่งแล้วประจานเขาเนี่ย
ครับ
จนกระทั่งสุดท้ายเด็กต้อง พ่อแม่ต้องให้เด็กลาออกอย่างเงี้ย เนี่ย คุณไปทำอย่างนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แบบมันไม่ใช่เป็นครูที่ดีแล้ว มันไม่ใช่ครูที่ดีแล้วมันไม่ใช่แบบ จะมาอ้างเรื่องความห่วงใยเรื่องอะไรไม่ได้มันนี่มันเป็นปัญหาของระบบครูทั้งหมดด้วย
อืม ไม่ที่สำคัญมันมีกฎของกระทรวงไม่ใช่เหรอฮะเรื่องของทรงผมว่ามันให้นักเรียนสามารถที่จะไว้ทรง
แล้ว ก็ใช่ไง แต่ครูเนี่ยคือครูก็จะอ้างอำนาจอย่างนี้ตลอดผมเห็นครูก็มาถกเถียง
อืม
เนี่ยก็เห็นแบบเขาก็บอกในเพจเนี่ยในเพจของครูทั้งหลายครูก็มาถกเถียง เนี่ยแล้วไอ้ประเทศที่มันแบบต่างประเทศที่มันปล่อยให้แบบ เด็ก อะไรแบบทำผมเป็นสีเป็นอะไรต่างๆเนี่ยอะไรเนี่ยแบบมันเสื่อมมันอะไรต่าง
มีสิทธิเสรีภาพเต็มที่อย่างเงี้ย
ครูบางคนบอกไม่จีนเขายังต้องปฏิวัติวัฒนธรรมผมนี่หัวลอกกิ้งเลย ขอโทษทีไอ้จีนวัฒนธรรมเนี่ย จีนจับครูไปตอนวัฒนธรรมนี่จับครูไปเสียบอย่างเงี้ย <laughs> ไปเขียนป้ายห้อยหลังแล้วก็พาเดินมา
ครับ อ่า
<laughs> แล้วทำจีนเนี่ยครูยังไม่รู้เรื่องเลยว่าทำจีนคืออะไร <laughs> คือ อันเนี้ย ผมจริงๆแล้วเนี่ยผมมาดูสมาคม ครูเนี่ยสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมเนี่ย คือผมมีความรู้สึกว่าสมาคมเนี่ย ในรอบ6 ปีที่ผ่านมา สมาคมนี้ก็ต่อสู้กับรัฐบาล
อืม
ไม่ใช่ไม่ต่อสู้นะ แต่เขาก็ดูเหมือนกับ เขายอมกับอำนาจอย่างนี้ได้แต่ว่าเขาก็พยายามจะไฟท์จะอะไรคือเรื่องอันนี้ไงเรื่อง การยึดอำนาจจาก เขตพื้นที่การศึกษา
ครับ
แล้วเอาไปอยู่กับ ศึกษาธิการจังหวัดไปเพิ่มศึกษาธิการจังหวัดเข้ามาเนี่ย
อืม
เมื่อปีที่แล้วก็ยังไปลุยกับไปพบ คุณรัชชัยเนี่ยแหละฮะก็ยังไปพบ ตอนแรกจะมีแต่งชุดดำอ๋อจะเป็นม็อบชุดดำสุดท้ายก็เลยไม่ได้มาม็อบแต่ก็
ครับ
คุณรัชชัยเนี่ยก็เป็นตัวแทนไปพบกับรัฐมนตรีศึกษา คือไม่พอใจเรื่องของการที่ เขาไม่พอใจเรื่องของการที่ตั้งศึกษาธิการจังหวัดขึ้นมาแล้วก็ ต้องการให้การศึกษาธิการจังหวัดมีผู้แทนครูไม่มีครูเลยมันเหมือนหมิ่นเกียรติครูคือผมไม่เข้าใจว่าวิธีคิดของครูเนี่ยคืออะไร ใช่ไหมฮะจริงๆแล้วเนี่ยครูเนี่ยควรจะเข้าใจว่า สิ่งที่ อุดมการณ์ทางการศึกษาของครูเนี่ยมันคืออะไรอุดมการณ์ทางการศึกษาของครูผมเห็นคุณรัชชัยนี่เคยเขียนไว้นะเป็นแถลงการถึงนายก
อืม
ก็เขียนบางส่วนก็ดีเขียนบางส่วนก็ดีก็บอกว่าคล้ายๆกับว่า อยากให้แบบครูที่สอนเป็นคนดีคนเก่งอะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วก็แบบว่าแต่ว่าอย่ามาเอาโครงการมายัดให้โรงเรียนเช่นโรงเรียนในฝันโรงเรียนใกล้บ้านโรงเรียนสุจริตโรงเรียนมาตรฐานสากลโรงเรียนผู้นำเศรษฐกิจพอเพียงโรงเรียนสีขาวโรงเรียนประชารัฐอะไรต่างๆเนี่ยทำให้ครูต้องมาทำรายงานเขาอยากให้ครูมีอิสระใช่ไหม
อืม
จริงๆแล้วแนวทางการปฏิรูปการศึกษาของเรานี่เราอยากให้ครูมีอิสระ ไม่ต้องขึ้นกับอะไรแบบนี้แบบคล้ายๆกับว่าไม่ต้องมาถูกส่วนกลางเดี๋ยวก็คือแบบเดี๋ยวก็เขตพื้นที่เดี๋ยวก็
อืม
อะไรเนี่ยครูมันควรจะมีอำนาจในการดูแลตัวเองแล้วก็ปกครองตัวเองใช่ไหมแล้วก็
ครับ
เนี่ยไม่ใช่ว่าเดี๋ยวนี้มีเขตพื้นที่แล้วคสช.มาออกคำสั่งตั้งเป็นศึกษาธิการจังหวัดเข้ามาอีกคือแย่งอำนาจกันไปแย่งอำนาจกันมาอยู่เงี้ยแล้วก็เพิ่มหัวกระทรวงศึกษาที่เพิ่มแต่หัวมานะ เพิ่มระดับแบบ ระดับบริหารเพิ่มเข้ามาเยอะแยะเลย
ครับ
โดยที่จริงๆแล้วปรากฏว่าไอ้ตำแหน่งครูที่ลงพื้นที่ก็ไม่ได้ลง จริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่เราต้องการคือเราอยากเห็นครูเนี่ยมี อิสระของตัวเองใช่ไหมแล้วก็เขาก็มีสิทธิ์ที่จะแบบสอนนักเรียนแบบ นะคือ คล้ายๆกับว่าทำตามที่ตามสภาพตามสภาวะของนักเรียนแล้วก็กำหนดหลักสูตรกำหนดอะไรต่างๆให้ แม้มีเสรีภาพทางการศึกษาแต่ว่าคำถามก็คือว่าถ้าครูเองเนี่ยนะฮะยังจมอยู่กับไอ้แบบ
ครับ
คิดว่าตัวเองต้องมีอำนาจ
อืม
เป็นผู้มีพระคุณแล้วต้องมีอำนาจลงโทษเด็กอะไรต่างๆเนี่ย ลงโทษเด็กอยู่ตลอดเนี่ยมัน แล้วมันจะการศึกษามันจะไปทางไหน คือ สุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือครูก็รู้สึกว่าจะเรียกร้องให้ตัวเองมีอะไรอ่ะ มีเสรีภาพทางการศึกษาแต่ครูก็ กดเด็กด้วย
อืม
ขณะเดียวกันเวลาที่ครูมองเด็กนี่ครูก็ไปมองแบบ
สรุปจะรบกับใครอย่างที่พี่ตึกตั้ง
ใช่
อืม
ครูอยากมีเสรีภาพในการบริหารมีอิสระมีอะไรต่างๆในการบริหารมีแบบการสอนหนังสืออะไรต่างๆแต่ครูก็รู้สึกว่ายอมไม่ได้ถ้าเด็กจะแบบ
ครับ
นะจะ
อืม
โต้แย้งจะอะไรต่างๆเนี่ยมันก็อยู่เนี่ยอยู่ง่ามอยู่เนี่ย
แต่เรามีรัฐมนตรีที่มาจากกปปสนะ
ปรับป่ะไม่รู้เนาะ
<laughs> เอาละครับวันนี้ใบตองแห้งOnAirหมดเวลาแล้วครับคุณใบตองแห้งผมประสิทธิ์กำบังพร้อมที่มาลาไปก่อนสวัสดีครับ